สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้ผมมาในหัวข้อที่ค่อนข้างจะโรแมนติกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่อง เวลาเราจะสังเกตความรัก จากคู่รักของเราเนี่ยมันมีวิธีสังเกตได้จากท่านอนนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่า นอนท่าไหนถ่ายทอดอารมณ์รักนะครับนอนท่าไหนถ่ายทอดอารมณ์รักนี่ มันจะมีอยู่ด้วยกันหลายท่านะฮะแต่วันนี้ผมเลือกมาประมาณ 3-4 ท่าที่มันสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าถ้าเขามีลักษณะนอนกับคุณในท่าเนี้ย มันจะบ่งบอกว่าเขารู้สึกยังไงนะครับมาถ้าดูท่าที่1กันเลยฮะท่าที่1เป็นท่าที่นอนหันหน้าเข้าหากันนะครับอาจจะนอนกอดกันหันหน้าเข้าหากันหรือนอนกุมมือกันแล้วหันหน้าเข้าหากันเนี่ยมันแสดงถึงความพิศวาสนะครับส่วนใหญ่นะครับคู่รักที่แบบเพิ่งจะรักกันใหม่ๆหรือเพิ่งจะเริ่มต้นคบกันหรืออยู่ด้วยกันใหม่ๆเนี่ยมักจะนอนท่านี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างยังมี passion ที่เปี่ยมล้นอยู่ passion หรือความเสน่หาความโหยหากันและกันเนี่ยนะครับยิ่งรักกันมากเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะนอนในท่านี้นะฮะมันมีความรู้สึกอุ่นใจอะครับเวลาลืมตามาแล้วเจอเขามองเขาหลับอยู่นะฮะหรือเขามองอยู่หรือว่าเราหลับไปทั้งที่เราเห็นภาพเขาเป็นภาพสุดท้ายเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงว่าต่างฝ่ายต่างรักกันมากๆนะครับตัวผู้หญิงเองนะครับถ้าผู้หญิงชอบนอนท่านี้ผมก็จะบอกว่าคุณเป็นคนที่รักเขามากหรือเขาเองก็ชอบนอนท่านี้เขาก็เป็นคนที่รักคุณมากเหมือนกันแล้วถ้ายิ่งใครอยู่ด้วยกันมานานๆนะครับ5 ปี 10 ปีแล้วยังนอนด้วยกันด้วยท่าเนี้ยท่ากอดกันหันหน้าเข้าหากันเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณเป็นคู่ที่น่าอิจฉามากๆแปลว่าความรักของคุณทั้งสองฝ่ายความเสน่หาที่คุณมีให้กันเนี่ยมันยังเปี่ยมล้นอยู่เลยนะฮะอ่ะท่าที่2เป็นท่าที่ เป็นท่านอนที่ต้องการถ่ายทอดกำลังใจหรือขอกำลังใจจากกันและกันนะครับนั่นก็คือการนอนกุมมืออีกฝ่ายหนึ่งไว้บนอกนะฮะท่าเนี่ยมันจะบ่งบอกเลยว่าสมมุติถ้าผู้ชายเป็นฝ่ายที่ดึงมือคุณไปกุมเอาไว้บนอกตอนที่เขาหลับเนี่ยนะครับแปลว่าเขาต้องการกำลังใจจากคุณเขาต้องการความรักความห่วงใยจากคุณเขาก็เลยเอามือคุณไปกุมไว้บนอกเช่นเดียวกันถ้าวันไหนคุณเผลอตัวคุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณหวั่นไหวคุณอ่อนแอคุณต้องการกำลังใจเนี่ยผมจะบอกเลยนะผู้หญิงก็เหมือนกันบางทีเอามือผู้ชายมานอนกอดไว้หรือมากุมไว้บนอกเนี่ยแปลว่าเราต้องการความรักต้องการกำลังใจจากอีกฝ่ายหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาทำหรือเราทำก็ตามนะครับถ้าผู้ชายเป็นฝ่ายทำดึงมือคุณไปคุณก็ รู้ไว้เลยว่าเนี่ยตอนนี้เขาอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเขาอาจจะกำลังรู้สึกแบบว่าต้องการความรักจากคุณมากๆเขาถึงทำท่านี้หรือแสดงออกในท่าทางนี้ออกมายิ่งในยามที่เขาหลับแล้วไม่รู้ตัวเนี่ยนะฮะแปลว่ามันเป็นความรู้สึกจากเบื้องลึกจริงๆนะครับอ่ะอีกท่าหนึ่งท่านี้ผมจะบอกเลยว่ามันแสดงออกถึงความหวงแหนนะครับความหึงหวงความ ความเป็นคนขี้หึงอ่ะเป็นคนขี้หึงเป็นคนขี้หวงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มักจะนอนก่ายนะครับนอนกอดไม่พอยังนอนก่ายอย่างเช่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอนหงายอยู่และอีกฝ่ายหนึ่งก็นอนตะแคงเข้าไปกอดเอาแขนกอดไม่พอเอาขาก่ายด้วยนะฮะเอาขาก่ายไปที่ลำตัวไปที่ต้นขาเขานะฮะผมเคยเจอแฟนที่ขี้หึงมากๆทุกคืนเวลานอนกอดเนี่ยนอกจากมากอดผมไม่พอนะยังเอาขาก่ายทับมาบนน้องเคตลอดเวลานะฮะอันนี้รู้เลยว่าคนนี้เขาห่วงเราเขาหึงเรามากนะครับกลัวน้องเคหาย <laughs> ก็เลยต้องเอาขาก่ายไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นก่ายที่ขาก่ายที่ลำตัวหรือก่ายที่น้องเคหรืออะไรก็ตามเนี่ยแปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่หึงหวงเขานะฮะเป็นคนที่ห่วงเขาหึงเขาหรืออะไรเงี้ยนะครับตรงกันข้ามถ้าเขาเป็นฝ่ายนอนกอดคุณแล้วก่ายคุณเหมือนกันนะฮะเขาก่ายคุณเหมือนกันก็แปลว่าเขาห่วงคุณเหมือนกันนะฮะมันเป็นจิตใต้สำนึกอะมันเป็นการแสดงออกเวลาหลับซึ่งตัวเราจะไม่รู้ตัวตัวเขาก็ไม่รู้ตัวนะฮะแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนขี้หึงขี้หวงเนี่ยมักจะนอนด้วยท่านี้นะฮะนอนก่ายนอนกอด ท่าสุดท้ายที่เอามาฝากกันในวันนี้เป็นท่าที่แสดงความรัก ความรู้สึกอยากปกป้องนะครับถ้าผู้ชายของคุณหรือสามีของคุณเนี่ยชอบให้คุณนอนหนุนแขนเขาจนหลับไปหรือนอนหนุนอกเขาจนหลับไปเนี่ยนะฮะอันนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับมันเป็นท่าพิเศษที่ตัวผมเองชอบมากๆเวลาผมรักใครมากๆผมจะรู้สึกว่าอยากปกป้องเขาอยากดูแลเขาดังนั้นผมจะชอบโมเมนต์ชอบวินาทีที่เขาหลับไปบนต้นแขนผมหรือว่าบนหน้าอกผมเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความสุขเรารู้สึกเราได้ take care เขาเต็มที่เขานอนอยู่แล้วเราก็กอดเขาบางทีกอดแล้วเอามือลูบหัวไปด้วยขณะที่เขาหลับอยู่บนอกเราก็เอามือลูบหัวไปด้วยหรืออะไรเงี้ยมันแปลว่า เราดูแลเขาได้เราปกป้องเขาได้เช่นเดียวกันนะครับผู้ชายบางคนเวลาที่เขาอ่อนแอมากๆหรือเวลาที่เขามีเรื่องทุกข์ใจเรื่องไม่สบายใจมากๆแล้วเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นที่พึ่งพิงเป็นที่พึ่งพาให้เขาได้เนี่ยนะครับ พึ่งพาในที่นี้หมายถึงพึ่งพาในเรื่องความรู้สึกนะครับบางวันเขาก็อาจจะมานอนในท่านี้เหมือนกันอาจจะมานอนซุกอยู่ตรงหน้าอกคุณเหมือนเด็กๆนะฮะหรือมานอนซุกอยู่ข้างตัวคุณเหมือนเด็กๆเนี่ยถ้าคุณเห็นในลักษณะนี้แปลว่าวันนี้แฟนต้องมีเรื่องอ่อนแอหรือผู้ชายของคุณเนี่ยต้องไปเจอเรื่องอะไรที่มันไม่สบายใจหรือทุกข์หนักๆมาคุณก็โอบกอดเขาไว้ โอบเขาไว้ลูบหัวเขาก็ได้นะฮะมันเป็นการถ่ายทอดความรักความอบอุ่นจากคนรักส่งผ่านถึงกันจากพฤติกรรมในการนอนแล้วก็ลีลาท่าทางอะไรพวกนี้การแสดงออกเหล่านี้บางทีเราไม่ต้องพูดอะไรเลยนะครับแค่เรา ปฏิบัติใช้ภาษากายนะครับ body language นะครับสื่อสารกันด้วยภาษากายเนี่ยบางทีมันก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสุขใจได้เหมือนกันนะครับอ่ะใครมีเรื่องที่อยากจะปรึกษาผมเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องบนเตียงเรื่องปัญหาเซ็กหรืออะไรเงี้ยนะครับสอบถามมาได้ทุกวันนะครับที่ไลน์นี้นะฮะเห็นไหมครับด้านล่างจะมีไลน์ @trainer นะครับผมจะ stand by คอยตอบอยู่นะครับและถ้าใครสนใจคอร์สออนไลน์นะฮะอย่างเรื่องนอนเนี่ยนะครับผมก็ เป็นเทคนิคหนึ่งเหมือนกันที่ผมเคยสอนไว้ในคอร์สที่ชื่อว่า On Advance นะครับ คอร์สเนี่ยจะเป็นคอร์สที่เสริมเสน่ห์ให้ผู้หญิงนะฮะทำให้ผู้หญิงรู้จักวิธีในการที่ทำตนเองให้เป็นที่รักให้มีเสน่ห์ไม่ว่าจะกิจวัตรประจำวันหรือการพูดจาหรือการแสดงออกอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแข็งๆตัวเองเป็นคนที่แบบว่า พูดหวานไม่เป็น พูดเสียงเล็กเสียงน้อยไม่เป็นอ้อนผู้ชายไม่เป็นเนี่ยบอกเลยนะมาเรียนคอร์สนี้แล้วคุณจะถูกปรับทัศนคติใหม่โดยผมจากประสบการณ์ชีวิตของผมเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากขึ้นและเป็นที่รักมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ
จะทำอย่างไรให้ผู้หญิงน่ามองชวนมอง น่าคบหาน่าเข้าหาน่าค้นพบการดึงบุคลิกจุดเด่นของตัวคุณออกมา สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับผมมีเคล็ดลับการสร้างเสน่ห์มาฝากสาวๆของผมกันครับ On Advance เป็นคอร์สออนไลน์ที่ผมรังสรรค์มาจากประสบการณ์ชีวิตของผมนะครับในคอร์ส On Advance นี้นะครับผมจะสอนให้คุณได้รู้จักเสน่ห์ของตัวเองได้ปรับทัศนคติแนวความคิดบุคลิกจุดเด่นของตัวคุณสิ่งเหล่านี้มันเป็นอาวุธสำคัญที่จะพัฒนาให้ผู้หญิงเป็นที่สนใจสาวๆหลายคนมีปัญหาเรื่องไม่มั่นใจในตัวเองไม่กล้าเข้าหาผู้คนเมื่อคุณได้เรียนในคอร์ส On Advance นี้คุณจะรู้วิธีการปรับตัวการดึงเสน่ห์ของตัวเองผมสอนตั้งแต่ฝึกให้คุณยิ้มยังไงให้มีเสน่ห์การพูดคุยกับคนมีวิธีการเข้าหาผู้คนยังไงนำเสนอในรูปแบบการสอนที่เข้าใจง่ายผมจะสอนเทคนิคในการเข้าหาผู้ชาย7 สไตล์ 7 บุคลิก คุณไปชอบเพย์บอยผู้ชายรูปหล่อ มีวิธีการยังไงที่จะทำให้คนหล่อหรือเพย์บอยมาติดใจในตัวคุณนะฮะ รวมไปถึงลีลาวิธีการอ้อนบนเตียง ผู้หญิงจะสามารถอ้อนผู้ชายให้เขาติดใจหลงไหลในตัวคุณได้ด้วยท่าทางอะไรบ้างนะฮะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหลงไหลนะครับ แล้วก็ติดใจในเสน่ห์บนเตียงของเราจนไปไหนไม่รอด ผมยังสอนให้สาวๆรู้จักวิธีการอ้อนในรูปแบบต่างๆ ให้เหมาะกับเสน่ห์และบุคลิกของแต่ละคน อย่างเช่นอ้อนแบบแบ๊วๆนะฮะ ถ้าใครมีความน่ารักหรือมีนิสัยที่น่ารักอยู่แล้ว จะเสริมเสน่ห์ให้คุณน่าสนใจ และก็ทำให้ผู้ชายติดใจมากขึ้น ทุกอย่างมีเทคนิครวบรวมเอาไว้ในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะครับ รวมไปถึงผมยังมีละครตัวอย่างเป็นแบบฝึกหัดนะครับ เป็นวิธีการอ้อนแบบไหนที่ควรทำอ้อนแบบไหนที่ไม่ควรทำบางคนดำเนินชีวิตคู่มาในแนวทางที่ผิดๆเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปขี้งอนมากเกินไปอ้อน Advance จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มั่นใจในตัวเอง รู้จักนำบุคลิกด้านดีของตัวเองมาใช้ และจะทำให้คนรอบกายคุณตกหลุมรักคุณ ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายของคุณนะครับ เพื่อนฝูงที่ทำงานญาติพี่น้องรวมไปถึงพ่อแม่แฟน มั่นใจในตัวเองมากขึ้น และมีความสุขกับชีวิตครับ อย่าลืมนะครับ On Advance แล้วเจอกันครับ